ด่านใหญ่เวอร์มาก
โอ้นี่ไงลิฟต์
ลิฟต์ ในออย
กำลังจะเล่นเลย
ลิฟต์ไหนออย ออยบอกเกี่ยวอะไรกู
บูมเมอร์อยู่ไหนวะ
มุกแก่มากอ่ะ มันมีซอมบูอยู่
ซอมบู
ซอมบู บวกมา
มาทับ
ซอมบูปืน
อู้ปืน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 
ปืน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 
ปืน
เอาย่อย่อย่อ
โอ้ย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 
ย่อย่อย่อ
ย่อย่อ
ไปไม่ได้
ย่อย่อย่อ ทุกคนแบบว่าปืนปืนย่อปืน
ทุกคน กรุณาไม่ใช่
เอานี่มัน grenade launcher
ปืน โอ้โหนี่ laser sight ตรงนี้
ฮะ
มี pipe bomb อ้าวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลองปืนกันในนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย ใคร ใครยิงหัวไอ้าย
โอ้
ทำไมมันกระตุก
ไหนบอกโดนไฟไม่เป็นไรไง
<laughs>
มันไม่นะ มันบอกให้ชูดบูมวัดเด
อะไรอะไรเนี่ยไอชิเตลุ โจทาโร่
ฮะ
ตัวเนี้ย
ไหนวะโจทาโร่
เนี่ย
ไอชิดเลย
ไอชิเตลุโจทาโร่ใช่ไหมวะ
อยากถ่าย ไหนวะ
ไอชิเตรุไซโยนาระ
ไม่เห็นโจทาโร่อะไรของแก
โอ้โอ้
อ่านไม่ออก
โอ้
เราขออ้วกแล้วกันใครจะเอามอทอปไหม
ขึ้นไส้เหรอขออ้วกแล้วกัน
อ้วก บายเลย
<laughs>
สมองเริ่มตามมุกไม่ทันแล้ว
ไอ้บอมเยอะมาก ปักธง เฮ้ยอะไรระเบิดเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้
โอ้โ
โอ้
กล้ามเลย
มากกแกทำอะไร
ห
ใช้เลื่อยผม
ใครถาม
<laughs>
นี่ไงมันคือห้องใต้ดิน
นี่มันบ้านตาย
ต้องหลบภัยเหรอ
ได้เห็นไหม
ใช่ไหม
ทีวี
ตายบ้านตายวะเนี่ย มีเบ็ด
<laughs>
อยู่อะไรตรงนี้ฮะ ผัดดิ
ห้องเล่นเกมฉันเอง บ้านหน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยรับเหมา กัดลิ้นตายไปทางนี้เหรอ
กัน อ้าว
อ้าวชาเขียวเลย
ชาเขียวเลย
อ้าว กูว่าแล้ว
<laughs>
มันสั่นด้วย
ลุยน้ำเลยเปล่าวะ
ชาเขียว
มันชนอะ
มันวงโย
เป็นวงโยเลย
มัน หน้าต่อไป ไหนอู้เอาลงไปแล้ว
ไอโย คนเจอเมืองแล้วเจอความโอ้โอ้โห
โอ้
กูไม่อยู่แล้วมู
โอ้โห
เดี๋ยว
นี้
อาวุธมา
รอด้วย
เต็มไปด้วย
โอ้ทั้งแคบ
ไม่ต้องมาไม่รอ
อาวุธมาโกะกูไม่ยุ่งแน่นอนบาย
มวลมหามาจากไหน
มนมหามาจากหลังประตูแล้วมนมหาก็ตายแล้ว
นี่ไงมาชุมนุมที่หน้า
เขามาชุมนุม
ผมมาชมนมอย่างสงบ
มา
โอ้ย
เรียกร้อง
อุ้ยไม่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 
ไม่ ที่ไม่สงบแล้ว
อหิงสา
อหิงสา
คอม
มันไม่สงบเพราะเองนี่แหละ
ชาเขียว
ไฟไหม้ทุกบ้านเลยเนี่ย
โอ้ยโทษ
โอ้ยใครฟัน สุด
<laughs> ขอโทษ
โอ้โห
เอออ่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไม่ตายด้วย
อ๋อเดี๋ยวรู้ละ
อ๋อนี่ไง
ไปจมอ้วกหลายรอบมาก
โอ
โอ้วิชชี่
้ เลเปอร์
วิชอยู่นี่
จอ
พี่เคตกใจ
จอ จออย่าดับ
อ้าวตก
จออย่าดับ จออย่าดับ holy shit จออย่าดับ โอ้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 ก็มาเอาตรงนี้เลย
จับตรงนั้นเลยอ่ะเธอ นี่ไงปุ่ม
กระดึบ
อ๋อต้องกดคนละมุมเชื่อไหม
ไหน
ขอสีแดงละกัน
เดี๋ยวขอฮิวก่อน
โอเค
ยังไม่พร้อม
<laughs> ยังไม่พร้อม
พูดยังไม่พร้อม
ขอสีเขียวละกัน
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่ะกดไม่ได้
ปุ่มไม่ได้
ไงวะ ต้องกดตรงกลางก่อน
เออกดตรงกลางก่อน
เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ อ๋อกดตรงนู้น
อ้าว
เออบีด กดเร็วกดที่เหลือกดแล้ว
กด
กดแล้ว
แล้วก็นับถอยหลัง
You need to press them in certain order.
หนึ่ง อ๋อ มีไอ้ตรงนี้อีกร้านน้ำพุอีกอันนึง
กดแล้วนะอันไหนกดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
เราโอเคแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
ไปได้แล้วเหรอ Wrong combination เอาใหม่
แดด
ฉันจะตายแล้ว
ฮะ นี่ไง three two
อ๋อ
three two one four five คำใบ้ยูมี
โอเค กดแล้วนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวใครก็ได้ไปกดตรงนู้นก่อนตรงนี้ไปกดตรงนี้
เดี๋ยวนะ สามสอง
3 2 1
ก่อน ให้มัน reset ก่อนให้มัน reset ให้มัน reset ให้มัน
4 5
reset โอ๊ย
3 2 1 4 5
ผมอยู่สองละ
เริ่มยัง
โอ้แม่งเวลาหมดแล้ว
ไอ้พอ
เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ shit
เกิดอะไรขึ้น
ออกประตูเปิดแล้ว
อ้าว
อ้าว
อยู่มา
โอ้ยแทงมาแทงมาแทง
ฮะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยอ้ออ้ออ้อ
ฉันเห็นแท้งอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยซอมบี้อย่าขวางซอมบี้อย่าขวาง
อ้า โอ้ ยอ้อ
โอ้ยโอ้ยใครเผากู
อ้อ อ้อ อ้ออ้อเปล่าไปเป็นอนุสรณ์
ไอเผาอ้ายไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
อ๋อคือถ้าเวลาหมดก็จะมีตัวนี้ออกมาใช่ไหม
นี่นี่เอง
โอ้โห
อย่างนี้นี่เอง
ประตูนี้มีอะไรเนี่ย
แต่ยังไงก็ต้องมีแท้งออกมาอยู่ดีปะ
ตรงนี้มี first aid
First aid first aid first aid กูขอ
โอ้ ย
first aid สองอัน
บีไม่ได้สองอัน
โอ้
มาฮิวมาฮิวมาฮิวพี่เคพี่เค
ไหน มึนไปหมดแล้วอื้ออึงมึนลาย
นี่
ฮะอยู่ไหนวะ
ไหนคำใบ้มีตรงไหนอะแก
ทุกคนอยู่ไหนอ๋อ
เมื่อกี้คำใบ้มีตรงไหนอะแก
อยู่ในห้องอีกฝั่งนึงอ่ะมันมีสองฝั่งอ่ะเอ้ยตรงนี้มีอันนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตรงนี้
โอ้ห้องยาม
อะไรมีเสียงด้วยอ๋อเปิดแล้วมีเสียง
เดี๋ยวรอไอ้ายด้วย
ว่าแล้ว
แต่
ไอ้ายฮิวตรงนี้
ตอนฟ้าเจอกัน
อ๋อ
บูมว่า
อ๋อเดี๋ยวรอพร้อมก่อน
อีเอลินมึง มีทำเสียงไก่กะก้ากะก้า อารมณ์ดีนะมึงเนี่ย เพิ่งโดนแทงตบตัวแตกมาแบบ
อู้ Hunter Hunter
อ้าวอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ Hunter Smoke ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอากำลังไปกำลังไปกำลังไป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 
กูเพิ่งจะหิ
โซนโซนโซน
ว
โซนเพิ่งฮิวด้วยโซน
อู้
อ่า
ปั๊มเบย
โอ้โห แล้วก็ต้องไปแบบปางตายไงเอาที่ปั๊มชุบตัวเองก่อนเลยได้ไหม
ที่ปั๊มอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ฉัน
ตายละ
จะตายไหม
โอ้ย
เหลือเยอะไหม แกรีบๆมาอย่าซน
เออจะมาหาของเฉยๆอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มาเติมกระสุนอีกรอบ
เขาจะมาหาของเฉย
รีบมาเลยกระเพกแล้วน่ะ
เอาเหลืองแล้ว
อ้าวลงมาขึ้นไม่ได้ด้วย
ๆโอ้ย
ได้
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวรีบลงด่วน
นี่ไง
ก่อนโดนชิวหา
เดี๋ยวหาตายแล้ว
โอ้ย อ๋อฮะ
ชิวหาที่สปอร์ใหม่
อ๋อฮะ เจ็บปีแล้ว
รู้สึกมันมืด
อ๋อฮะ
รู้สึกเหมือนอะไรกำลังจะมาแฟนแฟนแท้ง
โอ้ คิดรักแฟนเพลง
โอ้ โอ้โห โอ้ย
ขอชิดมุมแป๊บ
มีรักแฟนเพลงเต็มเลย
กระเพก กระเพกแบบ อ่า ปิดไฟเลย
อ่ะลงล่างกันดีกว่า
โอ้จ็อกกี้ไม่ไปพี่
ยิงเบา
โอ้
อ้าวล่วง
โอ้จ็อกกี้อ้าว
เอ้า
อ้าวล่วงวันนี้ด้วย ขึ้นไม่ได้ชัวร์เลย
อ้าว ขึ้นไม่ได้อ้าวได้ได้ได้
เดี๋ยวยิงให้
มันกระโดด ขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอเค
เออเออเออ เอลลิสมึงขยับตัวไปอีกหน่อยนี่
ไฟมันเด้งอะ
ผมกระโดดกระโดดกระโดดช่วย
ยื้อชีวิตมาก
อ๋อ
เหยียบหัวฉันขึ้นไปได้ไหม
โอ้ยเสียใจ
แต่ลองเหยียบได้ไหมลองเหยียบได้ไหม
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้
เสียใจ
เต็มเฮาอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
โอ้โหเจ็บปวด
ปะ ไปดีกว่า
เริ่มต้นใหม่ไป
อุ้ยอุ้ยชัดเจอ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  ลบลบเจ้ากี้เลยเจ้ากี้เลยเจ้ากี้เลย อ้ายโดนขี่โดนขี่โดน
โดนเลย
โต
เอาใครปาพวกโกงเข้าไป มันพาไปแล้วมันพาไปแล้วพาไปแล้วช่วยที
หาสบัญญา เสียงแบบอะไรฟะ
ตกใจ
นี่มันน้ำนี่
โอ้น้ำ
ไปอย่างสงบ
โอ้โห
แฮปปี้ไหม
ไปอย่างต้องบุ้มมาบุ้มมา
บุ
เพลงแกมันเข้ามาในไมค์
อย่า
หรือเปล่า
ทางไหนอะ
เอาสุ่มละสุ่มละ
เฮ้ย Charger นี่
อ๋อตรงนี้อ้อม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 พิยดาพิยดา
นี่ไง safe house โอ้มาลี
เอา
เราอ้อมไปทำไมเนี่ย
อ้อมไม่ได้อ้อมไม่ได้อ้อมไม่ได้
safe house อยู่หน้านี้แล้ว
เฮ้ยเราจะ พิยดา เกียร์
เรียกกันเลย
เรียกกันเลย
โอ้ยขำ